นี้ก็มีงานล้างไส้ อาร์ โอ ไฮโดรแม็กนะครับ ไส้โล ก็ ตอนนี้เราก็ เติมคลอรีนนะครับ ประมาณสองช้อนโต๊ะ ล้างทำความสะอาดไส้ตัวไส้ติดเชื้อมานะครับ เพื่อให้มันล้างง่ายนะครับ จากนั้นก็ใส่ใส่น้ำ นี่เสร็จแล้วก็ เติม คลอรีนลงไปแล้วก็ละลาย ก็ล้างออก ออกให้หมดนะครับ ออกผ่านให้หมดไม่ต้องบีบน้ำดีนะครับ เสร็จแล้วก็ หลังจากนั้นเราก็ อ่า ล้างด้วยน้ำสะอาด ไป อ่าเติมน้ำตัวนี้สองถังนะครับ ล้างออกให้หมดเสร็จแล้วก็ เราก็เติมน้ำยี่สิบห้าลิตร ก็เติมกรด สารชนิดกรด เข้าไปสองลิตร ตอนนี้กำลังเริ่มวนแล้วครับ ก็ วนก็ ใสไม่มีอะไรนะครับ มีสีเขียวๆน่าจะเป็นหินปูนนะครับ น้ำเป็นหินปูน แต่ชาวบ้านนี้ก็แปลกอยู่ครับ เห็น ผู้ใหญ่บ้านเอามาล้างมันมีคณะกรรมการ สองฝั่งสองฝ่าย ฝ่ายหนึ่งก็ พอมันน้ำไม่ไหลก็ไปตัดต่อตรงก่อนเข้าเมมเบน ก็เอาน้ำไปดื่ม แต่ ไม่รู้ว่าชาวบ้านรู้หรือเปล่านะครับ ก็ กินน้ำสกปรกไป แต่ทีนี้ผู้ใหญ่บ้าน ชาวบ้านก็บางคนก็มาเรียกร้องว่าน้ำมันไม่แซ่บ ชาวบ้านก็ไปผู้ใหญ่บ้านเข้าไปดูก็อ้าว กลับเอาต่อตรงโดยไม่ผ่านไส้กรอง พอผ่านไส้กรองก็บอกว่านะ ไส้กรองมันตันเนาะก็ปล่อยไปบอกว่ามันกินไฟก็เลยปิดเครื่องไม่ให้มันผ่านไฟ ผ่าน ไส้ อาร์ โอ ว่างั้นเถอะ ก็ แล้วแต่ความคิดนะครับ จริงๆก็ล้างถังกรองพวกนี้เขาก็ไม่ล้างเหมือนกันนะครับ อันนี้ของของผมเองครับเขาบอกว่าไม่ล้างมันก็มันก็มีโอกาสตันเหมือนกันนะครับ ก็การดูแลก็จะประมาณนี้นะครับโอเคครับ